สวัสดีค่ะ พบกับช่องช้างพลายวาเลนไทน์แฟมิลี่นะคะ วันนี้แม่ดาวนะคะ ได้มาร่วมอ่ายกเสาเอกเสาโทนะคะแม่ดาวมาเขายกเสร็จแล้ว <laughs> ยกเสาเอกเสาโทอ่าของ
อืม มาหลังเขา
น้องใบเตยนะคะ น้องใบเตยแฟมิลี่นะคะบ้านท่าม่วงนะคะของคุณลุงพิมพ์อันนี้คุณลุงพิมพ์นะเป็นเป็นพี่ชายของแม่ของแม่ดาวเองนะคะ อันนี้น้องใบเตย น้องใบเตยเคยมีลูกมาแล้วหนึ่งเชือก แต่ว่า ลูกไม่อยู่ด้วยนะคะ ลูกไม่อยู่ด้วยแล้วนะคะ อ่าพี่ใบเตย ใบเตย จ้าอือจ้า <laughs> จ้าอือจ้าใหญ่เลย ใบเตยจะได้มีโรงช้างอยู่แล้ว เอายามาให้หน่อย ยัน เจ๊เจ๊จะได้กล้วยกล้วย เอากล้วยมาให้ใบเตยหน่อย นี่นะคะโรงช้างของ อ่าใบเตย ยกเสาเอกเสาโทแล้วนะคะ อันนี้ช่างก็ช่างของน้องวาเลนไทน์นะเนี่ย ช่างที่ทำโรงช้างของน้องวาเลนไทน์เลย รับคิวต่อเนื่องนะคะ คิวแน่นเลยตอนนี้ <laughs> คิวแน่นเปี้ยเลยนะ <laughs> ต่อต่อยาวยาวเหยียดเลยนะช่างเนี่ยนะ โอ้โหนันนี้ยกเสร็จแล้วไม่ดามาไม่ทันนะคะ เสาเอกเสาโทเรียบร้อย เสากี่ต้นนี่หกต้นบ่ช่าง เสาหกต้น พี่ใบเตยได้ทานกล้วยแล้ว โอ้มาซื้อกันมาสเน็ตหนู
ขายมา
เอ้ยจ้า อืมเมื่อก่อนไอ้ใบเตยก็อยู่ใกล้กันกับน้องวาเนาะอยู่ริมน้ำมูลนะคะ เมื่อก่อน ที่ตอนน้องวาเลนไทน์ยังไม่มีโรงช้าง อยู่ใกล้ๆกันกับพี่ใบเตยเลย พี่ใบเตยจะมีน้องอีกใช่ไหมนี่ กี่เดือนแล้ว
มันเปียตะปีแค่น่ะ
ฮะ กี่เดือนแล้ว เมนสนอมโนเตอมเมนสนอมโนเต จับมือ
หน้าทุ่งหน้าทุ่งภาษาแต่วิบาทที่บ้านถึงเอาเล่นโบรงเจ๊เจ็ดโมงเจ็ดมา
เฮ้ตอนเขามีลูกแรกเขาก็อย่างนี้แหละ
เอามาจับมือมาข้างๆแกบอก
เออ ลูกแรกอย่างนี้แหละลูกตอนที่เขามีลูกตัวแรกอ่ะ
เอามาจับมือมา แกบอก
ฮะ
เอาจับเล่น
จับวิรึงรึงนะอม
เอาต้องมาจับมือ
รึงเนาะมือมืออมจับ
มาเบียมเลย
มืออมจับ ใบเตยจะมีน้องไหมใบเตย ดูเหมือนจะมีอยู่นะนั่นน่ะ เนาะ ดูนมแม่ไอของพี่ใบเตย เออพี่ใบเตยจะได้มีโรงช้างอยู่แล้วนะ เออ เมื่อก่อนอยู่ริมน้ำมูลด้วยกันนะ <laughs> อยู่ริมน้ำมูลด้วยกันอายุกี่ปีแล้วนะฮะโอม ยี่สิบปีแล้วนะคะ พี่ใบเตยยี่สิบปีแล้ว มีเคยมีลูกแล้วหนึ่งเชือก แต่ว่าลูกไม่อยู่ด้วยนะคะ ลูกไม่อยู่ด้วย อันนี้กำลังจะมีอีก จะมีบ้านอยู่แล้ว บ้านอยู่ติดทุ่งนาเหมือนน้องวาเลนไทน์เลย เสาเอกเสาโทเรียบร้อยค่ะ เสาหกต้นนะคะ ก็อยู่ติดน้ำมูลนะคะทางนู้นจะเป็นน้ำมูลที่เคยอยู่ริมน้ำมูลกัน ตอนที่มาจากอ่าอยุธยานะคะน้องใบเตยก็มาจากพัทยาเมื่อก่อนก็เคยอยู่อ่า อยุธยาด้วยกันแต่ทีนี้ใบเตยไปอยู่ที่พัทยา กินกล้วยหน่อยจ้า จ้าอือหือ <laughs> ไปคุณตาจะเอาใบเตยไปไว้ไหน ไปไปวัดที่ร่มเนอะเพราะว่ายังไม่มีร่มอยู่เนาะ ยังไม่มีร่มอยู่นะคะให้ให้โรงช้างเสร็จก่อนจะมีร่มอยู่เลยตรงนี้ โล่งดีด้วย ไปไปอยู่ร่มเด้อ แดดร้อนแล้ว ยังไม่อยากไป หอบไปด้วยเก็บไปด้วยหอบหอบเก็บเก็บ เก็บไป เก็บไปด้วยเก็บไปด้วยนะ สงสัยได้กินกล้วยแล้ว <laughs> ไปไปเร็ว ติดใจกล้วยนะสิ น่าได้ยังแต่ชื่อชื่อจึงอุ้มเฮ้ย
ยังชื่อจึง
ยังชื่อจึงวะนี่วะ รึงจึงเฮ้ยนี่มันเม่นไทยยังแต่ชื่อเฮ้ยวิชื่อเฮ้ย ยังอยากกินอยู่อยากกินอยากกินอะไร โอ้จะกินต้นแค ให้กินให้กินก่อนเอาดึงดึงลง ไปได้แล้วกินไหมนั่นน่ะ
ยังรึงจึงรอย
นี่นี่วิชีจึงนี่อม
อยู่แต่นี้
เออ
รัวรัวรัวมือลำขืน
ชื่อข้างในเฮ้ยนี่นี่มือได้โน่นี่
นี่นะ
อืม โอ้ไม่อยู่วิธีจองชงายเลย
จองเดินไป นี่คนรอเรื่องนอนนะ
หนูเคยเตะจึงไปรึงรึงกันเดี๋ยวหนู จึงข้างซ้ายอ่ะ ขาข้างซ้ายนะ
เออนี่นะ
ใช่ จะไปอยู่ร่ม เอายายนั่นทาให้เด้อ เสลุก เมียนไอ้เสลุก ไปแล้วนะคะจะไปอยู่ นี่เฮ้ยครั้งไหนเฮ้ยนี่ เฮ้ยมือก็มือแดงเตอทวิชื่อจึง
เก็บแล้ว นู้จึงไม่ชื่อจ้ะ จะได้มุด
เดินเหมือนเดินปวดขานะคะ เหมือนน้องใบเตยปวดขาเลยอะ แล้วคุณตาบอกว่าน่าจะมีอะไรแทงหรือเปล่าแต่ดูแล้วก็ไม่มี นะ
เต้จอบรรลุเราให้มา บรรลุจอแล้วจอจอ
มือเด้อใครไปฟังใครกนง
โยเอ้ยอนุเอ้ย
ดูค่ะกินหญ้าเหมือนน้องวาเลนไทน์เลยนะคะดู เป็นหญ้าแบบเป็นเครือนะคะ ช้างจะชอบนะ คุณตาบอกว่าจะพาไปอยู่ร่มนู้นนะคะร่ม ต้นนู้นนะคะนะต้นเดียวนู่นนะคะ พี่ใบเตยจะได้มีโรงช้างแล้วนะ พี่ใบเตยก็จะได้อยู่เอ้าแล้วช้างใครอยู่นั่นตัวหนึ่งนั่น โอ้ช้างตะนุยบ่อยู่นั่นโอ้อยู่อยู่นู่นก็มีหนึ่งเชือกนะคะนู่น นู่นนะคะอยู่นู่น อยู่ตรงต้นไม้เยอะๆน่ะก็มีอีกหนึ่งเชือกนะคะ อันนี้อยู่ที่บ้านท่าม่วงนะคะติดกันกับบ้านสำโรง น่าจะเป็นแม่ของอ่าน้องเอลซ่าเทมมี่หรือเปล่า นะคะ อยู่ที่บ้านท่าม่วงบ้านเดียวกันกับใบเตยนะคะ ชอบกินหญ้าเครือแต่คุณตาก็ยังสงสัยอยู่ว่ามีลวดหนามหรือเปล่ามีลวด ติดขาใบเตยด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเดินแบบปวดปวดขา อายุสี่ยี่สิบปีแล้วนะคะ แดดร้อนมากเลยเดี๋ยวคุณตาจะพาใบเตยไปอยู่ร่มแล้วนะคะ อยู่ทุ่งหญ้านะคะทุ่งนาเนาะเหมือนบ้านน้องวาเลนไทน์เลยนะคะอยู่ทุ่งนา นี่ถ้าลงช้างเสร็จก็จะอยู่ตรงนี้ เสาเอกเสาโทเรียบร้อย จะได้มีร่มอยู่เนาะเมื่อก่อนน้องใบเตยไม่มีร่มอยู่นะคะ เดี๋ยวจะเข้าหน้าฝนแล้วต้องทำให้เสร็จก่อนหน้าฝน จะได้มีร่มอยู่ เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นทุ่งนานะทุ่งนาแต่ว่าคุณตานี่เอาดินมาใส่ให้สูง เมื่อก่อนจะเป็นทุ่งนาลึกเลยค่ะ อันนี้ก็เอาดินมาใส่ ให้สูง ใกล้แล้วใกล้แล้วใบเตยใกล้จะได้โรงช้างอยู่แล้วนะคะ ไปแล้วเดินเดินไปเรื่อยๆแล้วก็ดู ขาเจ็บข้างหลังนั่น เจ็บข้างหลัง ไปแล้วค่ะคุณตาไปแล้วจะพาใบเตยไปแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตามน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ